สวัสดีค่ะ เบ้นยายอุ่นกกอกค่ะ
ดูกันไปก่อนนะครับ ชัดมากจ้าขอบคุณครับพี่ครับ
จบแล้วนะคะ พี พี เอฟ ซี
ใจร้อนใจร้อน
มีอ่าช่วงต่ออีกอีกรอบนึงนะคะเป็น
ชมไปนะคะชมไปนะคะก็เลยแคปเอาให้ย่าคอมเมนต์ให้ยังไม่ได้คอมเมนต์เนาะเพราะแสงมันแรงก็เลยให้ดูนะคะถ่ายให้ดูนะคะ ก็เลยย่าแบตหมดค่ะก็เลยถ่ายคลิปอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ
โอ้ยละน้อ เราเดือนสิบเอ็ดหัวลมตวงเดือนสิบสองหัวลมตา ออกพรรษาลาพระเจ้าขันมาแล้ว แม่นกฐิน สายฝนริน โอ้ยน้อ ลันนา เอาละมาบัดนี้สิได้ลำลองออกพรรษาศาสนาพระโคดมตั้งแต่เนิ่นนานกี่สองพันปีนั้นมาแล้วกลับไปไปหาลอยกลัวคนซัวกลับเกิดขึ้นหลายร้อยกลัวผู้ดีเดือนสิบเอ็ดมองนี่เพิ่นเอิ้นว่าวันเพ็ญออกพรรษาลาสงนอพระองค์ปางกีเดือนสิบเอ็ดเพ่งนี้จึงเล่งยานได้ปล่อยฤดูฝนหา คอยหนาวจอยสิคอยมา อีกกับข้าวหนึ่งนั้นองค์เอกพระโคดมได้ไปจำพรรษาอยู่ดาวดึงสันพุทธบิดานั้นพระบิดาประทับอยู่แสดงธรรมเทศหูสองท่านพ่อแม่ฟัง พระองค์เนาอยู่ยังเทวโลกแดนสวงเดือนสิบเอ็ดพ่อเพ่งกะตาวลงมาไต่เสด็จบันไดแก้วบันไดเงินทองแทงมาจากพรหมโลกแจ้งแสดงเรื่องเรื่องพระธรรม ไปทรงเนาอยู่ยังเทวโลกแดนสวงเสียงชัยโย หับทรงทางพระองค์ไทยซุ้มหมู่เทวดาภายก็ตามลงนอมา ทรง มนุษย์โลกอยู่ส่งทางพี่พวกหมู่เฮา ได้เตรียมข้าวตอกต้มขนมห่อนอเตรียมหาใส่บาตรองค์เทวา เท วา ดอกหมู่เทโวเจ้า ลงมานำพุทโธเงาฝูงเทโวเสด็จทรงลงมาโลกลุ่มไต่กะวันนี้ดอกดังกันเป็นมาแต่เมื่อนั้นเพิ่นตักบาตรเทโวออกพรรษาลาสงนอพระองค์ปางกี เดือนสิบเอ็ดเพ่งนี้ดอกผีสางนางป่าเทวดาอยู่ดาวก็มาเยี่ยมมนุษย์คนยังกะแตกจนจน จนจนมนุษย์โลกหรือผีธรณีอินพรมดอกงูยมถ้วยไทยโลกยินดียินได้ไผมันกะส้มซืนหกหมื่นโลกกะธาตุท่วมสวงสันกะซืนแซวสิบเอ็ดเพ่งนี้แล้วพญานาคนาคาพูดจุดบังไฟในโขงบอกหมู่คนเฮาพร้อมฝูงนาคาพญาน้อมจุดบังไฟมาฝากพญานาคเพิ่นเอิ่นอยู่ในน้ำดอกแม่ของ เมืองหนองคายซาปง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 เศร้าโลกทะลึงเงิดพ้นพิสัยบึงการระวางลำท่านหล่นฝูงหมู่คนเหนือใต้ลำไหลไปยาวๆสะพานใหม่ไทยลาวมิตรภาพเกิดขึ้นแล้วรถไฟย้ายข้ามฝั่งลาวพอท่านเห็นก็ให้ฟ้าวไปเบิ่งแน่ลำโขงเดือนสิบเอ็ดพ่อเพ่ง กันอยู่หนองคายบ้านห้อยพระโคดมท่านพุทโธเฮาสืบต่อเดือนสิบเอ็ดกะจังพ่อสาแท้นั้นสู้ปีเดือนสิบเอ็ดมองนี่คือวันออกพรรษาศาสนาพระโคดมเทศนาสอนสีออกพรรษาปีนี้สิมีบุญกฐินบ่ หาอ้อไว้แล้วบ่ มาลำให้ว่าซอยงานออกพรรษาละเด้อท่านอย่าลืมอรัตนามาจากแดนอีสานเฮา
ให้ชมไปนะคะฟังเนาะแม่ป้าท่านมาตาม
ฝากซื้อรัตนาไว้ คันมีงานให้ไปใส่อยู่ทางไกลน้องบ่ว่า ถือกระเป๋าผ้าจันมาลำให้คาบ่แพงบ่ว่าฝนบ่ว่าแรงว่าตั้งแต่นอไปหา
สนใจอุดหนุนคลิปก็สนับสนุน อุดหนุนยาย่า Channel ได้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ออกพรรษาอย่าลืมนาง อย่าลืมนางแม่เอ้ยนอปีนี้ออกพรรษาละเด้อพี่ไปทำบุญตักบาตรเทโวหยาดน้ำให้ จงฟังไว้ แม่นสุคนโอ้ยเด้นอ โอ้ยนอโอ้ยนอ เอ้ยนอ
จบไป
จบลงไปแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะ
ขอบคุณนะคะเอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กับยาย่า Channel
เข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบนซ์
ครับผม
อย่าลืม
ขอบคุณ
พลามี
นะคะ
ค่ะ
ได้พร
อุดหนุน